การดูหนังใหม่ของ Netflix มันก็เหมือนการเสี่ยงเซียมซีนั่นแหละ เพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้หนังที่มันดีหรือหนังที่ไม่ดี และนี่ก็เป็นหนึ่งในการเสี่ยงเซียมซีของผมช่วงช่วงนี้ก็คือหนังใหม่ที่ผมดูใน Netflix ช่วงนี้ ชื่อว่าหนังเรื่องเขาชุมทองคะนองชุมโจร เป็นหนังใหม่ที่นำแสดงโดยหม่ำจ๊กมก แว็บแรกที่ผมเห็นเรื่องนี้ ผมไม่ได้เห็นทาง Netflix หรอก แต่ผมเห็นจากการทางโปรโมทมากมาย ว่าจะเป็นทางบิลบอร์ด ทาง Facebook และผมก็เห็นทางรีวิวที่บอกได้เลยว่า ถ้าใครเคยอ่านรีวิวก็จะไม่คาดหวังกับหนังเรื่องนี้เลย ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่าขนาดไม่คาดหวังหนังมันยังทำให้ผมผิดหวังได้มากขนาดนี้เลย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ Amazing มากอะและแน่นอนว่าหนังเรื่องเนี้ยมันก็มีประเด็นดราม่ามาอีกฉากหนึ่งก็คือฉากของนาคอม ถ้าใครเคยดูแล้ว หรือถ้าใครเคยเห็นโพสต์จะรู้ว่าผมพูดถึงอะไร เพราะฉะนั้นไม่รอช้ามันเริ่มกันเลย โอเค เขาชุมทองคะนองชุมโจร เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโกวาที่นำแสดงโดยหม่ำจ๊กมก ซึ่งโกวานั้นจะเป็นจอมโจรอุดมการณ์ถ้าใครคิดไม่ออกมันก็คือโรบินฮูดนั่นแหละ ที่มีหน้าที่ปล้นคนรวยเพื่อไปช่วยคนจน ในแก๊งโกวาก็จะมีสมาชิก สี่ คนก็คือได้แก่จง ยะดา ดำ แล้วก็มน ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อรวมกันสี่ตัวนี้แวบแรกที่ผมเห็นนี่มันให้ feel ประมาณเจ็ดประจันบานจะชัด หรือไม่ก็ The Magnificent Seven หรือเจ็ดเซียนซามูไร มันให้อารมณ์ feel นั้นแหละ ถ้าใครนึกไม่ออก First impression ของหนังเรื่องเนี้ยก็คือผมไม่เคยดูตัวอย่างของหนังเรื่องนี้มาก่อน อย่างมากที่ผมเห็นก็เห็นแค่ภาพโปสเตอร์ ไม่รู้ว่าหนังเรื่องเนี้ยมันจะออกแนวเป็นยังไง จนฉากแรกอ่ะเป็นฉากที่มันอยู่ในหุบเขา แล้วก็มีรถทหารออกมาใช่ไหม แล้วก็เหมือนมีคนระเบิดระเบิดเสร็จขอนไม้ตกลงมาพอขอนไม้ตกลงมาเสร็จปุ๊บมันก็บล็อกทางไว้ ซึ่งแว็บแรกที่ผมเห็นมันก็เห็นว่าเฮ้ยแต่ทางมันใหญ่อะเราอาจจะอ้อมไปก็ได้ แต่ผมก็พยายามไม่จับผิดมันเถอะเพราะว่ามันเป็นฉากเล็กๆน้อยๆผมไม่อยากเป็นคนประเภทที่แบบชอบจับผิดกับจุดเล็กๆของหนังทุกเรื่องผมก็เลยปล่อยไปแน่นอนว่าเราก็จะเห็นเปิดตัวละครของหม่ำก็คือตัวละครของโกวานั่นเอง ยืนอยู่บนหุบเขาอย่างเท่ซึ่งฉากนี้ค่อนข้างสร้าง impression น่าประทับใจให้ผม หรือว่ารีวิวที่อ่านมาเราอาจจะคิดผิดก็ได้ และเมื่อเปิดตัวตัวละครของหม่ำเสร็จ แล้วตัวละครหม่ำได้มีการระเบิดรถบรรทุก ซึ่ง ซี จี ของที่ระเบิดรถบรรทุกอ่ะมันดูดีมากเลยผมก็คิดว่าเอ้ยหนังเรื่องเนี้ยมันก็ดูดีนี่หว่า แล้วทำไมเขาถึงต้องไปวิจารณ์แบบนั้น นั่นแหละพอพูดจากทางหนังเรื่องนั้นไม่ทันขาดคำใช่ไหมก็มีการฉากยิงปืนเกิดขึ้น และมีฉากที่เปิดตัวละครของแต่ละตัวละครขึ้นมา และสิ่งที่ผมสังเกตก็คือฉากยิงปืนใช่ไหมยิงปืนเสร็จปุ้ง ผมจับได้ว่า ซี จี นะมันคือ ซี จี พี เอส สอง ชัดเลย ใช่ ซี จี มันแย่มาก ผมไม่เคยคิดว่าจากฉากระเบิดที่ก่อนหน้าที่ ซี จี มันดูดี หรือไม่ก็อาจเป็นฉากที่ระเบิดจริงๆ มันดูดีมาก เมื่อตัดออกมา สิบ วิทีหลัง ซี จี มันกลับแย่ได้ขนาดนี้ มันก็ทำให้ความคาดหวังของหนังแล้วเนี่ยผมมันตกลงไปมากจริงๆซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยมันบอกผมมันก็คิดในใจบอกว่า
What the
What the ผมนึกว่ามันมาจากเกมของ พี เอส สอง หรือมาจากหนังเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว แต่นี่เป็นหนังยักษ์ใหญ่ของ Netflix มันไม่ควรจะมีอะไรนี้หลุดออกมาได้ แต่ผมคิดว่าเออหนังมันอาจจะตั้งใจทำให้มาหนังมันอาจจะตั้งใจทำอะไรแบบนี้ก็ได้ ผมก็คิดแบบนั้นแหละ แต่เมื่อเราเห็นตัดกลับไปฉากอีกฉากต่อสู้หนึ่งฉากที่ยิงปืนกันหรือฉากที่ฟัน ซึ่งมัน ซี จี มันก็กลับมาดูสมจริงมาก ผมก็งงว่าผู้กำกับต้องการจะสื่ออะไร แต่ว่าพอตัดกลับไปอีกแป๊บนึงก็เราเป็นฉากที่ควรเอามีดมาแทงเนี่ยตรงหน้าเนี่ยแล้วเราแค่เห็นได้ว่า ซี จี มันกลับมาปลอมเหมือนเดิม ผมไม่เข้าใจว่าเขาคิดอะไร แต่อย่างว่าถ้าเรื่อง ซี จี ฉากต่อสู้อ่ะพวกเนี้ยถ้ามันแย่แค่นั้นอ่ะมันอาจจะพอให้อภัยได้ แต่ว่าหนังเนี่ยมันมีปัญหาหนักมากกว่านั้น ปัญหาเรื่องนั้นก็คือปัญหาเรื่องตัวละครเลย ใช่ครับตัวละครในเรื่องนี้ พยายามที่จะทำเป็นตัวละครเป็นหนังตลกเกินไป คือมันไม่ได้ acting เหมือนคนมากเท่าไหร่ เหมือนตัวละครมันเนี่ยมีจุดประสงค์ที่มาแต่คนมาเพื่อปล่อยมุกเท่านั้น เช่นตัวละครของนิกกี้ณฉัตรคือตัวละครเนี่ยเอาจริงถ้าตัดตัวละครนี้ออกไปในเรื่องเนี่ยมันก็ไม่มีหน้าที่อื่นแล้ว บทมันก็ไม่เยอะ มาโชว์บ้านิดเดียว เหมือนมาแค่ขายขำนิดเดียว ซึ่งฉากที่มาขายขำมันก็ไม่ได้ตลกขนาดนั้นบทของหนังมากกว่าที่เขียนออกมามันไม่ตลกเลยอะแล้วพูดถึงตัวละครในแก๊งไม่ว่าจะเป็นจงที่ทำแสดงโดยแบงค์ทิติ ปัญหาของผมที่มีกับแบงค์ทิติไม่ใช่การแสดงเลย แต่เป็นปัญหาที่แบงค์ทิติหน้าเขาออกเด็กมากเกินไปใช่ครับ นี่แบงค์นิติเป็นคนที่หน้าเด็กมาก เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาติดหนวดอ่ะมันมันก็เหมือนเด็กเอาหนวดมาติด ซึ่งมันก็ดูไม่ค่อยสมจริงมากเท่าไหร่ ถ้าใครเคยนึกไม่ออกแบงค์นิติมันจะคล้ายของนักแสดงฮอลลีวูดคนหนึ่งที่ชื่อว่าโทมัสโบดี้แซงเลอร์ที่เคยแสดง The Queen Gambit อ่ะที่เวลาคนเนี้ยหน้าเด็กมากอายุ สามสิบ กว่า เวลาไว้หนวดหรือว่า makeup มีหนวดอ่ะเนี่ยมันเหมือนเด็กเอาหนวดมาติดเฉยๆซึ่งผิดที่หน้าเขาเด็กกันไป แต่นอกจากนั้นก็แบงค์นิติก็ทำได้มาตรฐานตามเดิม ซี จี หนังอ่ะผมนึกว่าอย่างกับ The Snake อ่ะไม่ได้อยากพูดอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมันไม่ได้สมจริงเลยอ่ะเพราะว่า Netflix อ่ะทุนมันน่าเขาน่าจะให้ทุนมาหนาแต่ว่า ซี จี ของหนังมันออกมาดูไม่ดีเลย แล้วผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งคือฉากที่ระเบิดหรือฉากที่เขวี้ยงทหารอ่ะเราจะชอบได้ยินเสียง Wilhelm Scream มาตลอดอ่ะซึ่งเป็นเสียงแบบเนี้ย ได้ยินเสียงนี้มาตลอดทั้งเรื่องอ่ะคือผมเข้าใจว่าฮอลลีวูดมันก็เป็น cliché ของฮอลลีวูดคือเป็นจุดที่ฮอลลีวูดชอบใช้แต่มันนี่มันปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ควรเลิกใช้เสียงแบบนี้ได้แล้ว
Stop it.
แล้วพูดถึงเนื้อเรื่องของหนัง storyline เหรอ มันก็ไม่มีอะไรมากจริงๆหนังเรื่องนี้ เพราะ storyline ของหนังเรื่องนี้คือเป็นเหล่าโกวานั้น กับเหล่าแก๊งโจรของเขานั้น ต้องการที่จะต่อสู้กับเหล่าจักรพรรดิญี่ปุ่น แล้วก็คนคดโกง ซึ่งตัวละครเรื่องนี้เขามีปมของหนังก็คือปมรักหลายเศร้าก็คือโกวารักกับชมจันทร์แล้วก็มีลูกชื่อชมเพนชมเพนชอบจง จงชอบชมเพนยดาชอบจงดำชอบยดาส่วนมนก็ไม่น่าจะมี <laughs> ไม่น่าจะได้ทำอะไรเรื่องนี้ เพราะว่า ตัวละครของนิกกี้ณฉัตรในเรื่องนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงถ้าตัดออกไปอ่ะก็ไม่ไม่มีใครสังเกตว่าตัวละครเนี้ยทำมาเพื่ออะไรเพราะว่าบทของตัวละครเรื่องเนี้ยคือผมพูดประโยคเดียวก็คือมีมาเพื่อตบมุกแต่อย่าว่าแต่ตบมุกเลยมุกก็ยังแทบไม่ได้ตกเลยเพราะฉะนั้นเป็นเหมือนตัวละครที่ไม่ได้มีอะไรเลยฉากที่ผมจำได้นิกกี้คือฉากเดียวคือฉากที่นิกกี้คุยกับหม่ำเรื่องที่พ่อของนิกกี้ในเรื่องนั้นกำลังจะตายที่ฉากเอื้อมีแค่ฉากแค่นั้นแหละฉากเดียวซึ่งมาเปิดเผยปมตอนท้ายสรุปก็คือทั้งนั่งดูมาปมของนิกกี้ทั้งเรื่องเอื้อนั้นหมายถึงพ่อเจ็บไข้ ใช่มีทั้งเรื่องจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าตัดออกไปมันก็ไม่ได้มีเสียหายอะไรแล้วทีนี้เราจะได้เห็นเนื้อหาของหนังที่มันซ้ำซากที่สุดก็คือคิดออกไหมเวลาคือหนังไม่รู้ว่าหนังดำเนินเรื่องมาถึงตอนจบอะแล้วไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะไม่รู้จะขยายปมยังไงอะสิ่งหนึ่งที่หนังสามารถทำได้ก็เป็นวิธีที่ซ้ำซากเพราะว่าหนังบางเรื่องชอบใช้ก็คือฆ่าตัวละครทิ้ง
Huh?
เออแล้วหนังเรื่องเนี้ยทำแบบนั้นเลยคือฆ่าตัวละครทิ้งไม่รู้ว่าจะสรุปตัวละครยังไงก็คือสปอยนะคือตัวละครของดำชอบยดาแต่รู้ว่ามันไม่สมหวังกันแน่ๆรู้ไหมทำไงฆ่าดำทิ้งฆ่าดำทิ้งไม่พอแต่เป็นการเสียสละซึ่งมันก็ซ้ำซากยดาชอบจงแต่มันไม่สมหวังรู้ไหมทำไงฆ่ายดาทิ้งมันจบแค่นั้นจริงๆสิ่งหนึ่งที่ผมอยากชมก็คือฉากที่ยดาโดนยิงโอ้โหนั้นมีเอฟเฟกต์ที่ดูดีที่สุดในเรื่องเลยเพราะมันสมจริงมากแต่นั่นแหละโดยมันนั่นคือการวิธีขมวดตัวละครปมของอันนั้นแล้วก็ยังมีตัวละครของโกวากับชมจันทร์อีกแล้วก็หลวงอรุณที่เป็นรักสามเศร้ารู้ไหมเขาทำไงกับสรุปตัวละครนี้ฆ่าตัวละครนี้ทิ้งอีกแล้ว ก็คือตัวละครของโกวานั้นโดนตัวละครของชมเพนยิงตายซึ่งชมเพนนะไม่ได้รู้ว่าโกวานั้นเป็นพ่อพอโกวาตายอ่ะจันก็สารภาพว่าเนี่ยคือพ่อชมเพนแล้วแน่นอนว่าสุดท้ายอ่ะชมจันเป็นโสดไม่ได้แล้วไหมทำไงก็ฆ่าทิ้งอีกมันไม่มีเหตุผลที่ต้องฆ่ากันเลยผมเข้าใจว่าตัวละครสองนี้มันมีความบาดหมางระหว่างหลวงอรุณกับโกวามันไม่ make sense อ่ะที่อยู่ๆช่วยกันมาแล้วก็อยู่ๆมาดวลปืนกันแล้วก็ตายไปอีกสองฝั่งเหมือนตามที่เราเห็นในหนังคาวบอยที่ฝั่งพระเอกมันจะโดนยิงตายตอนจบมันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็ผมว่าหนังเรื่องนี้เหมือนพยายามที่จะต้องการที่จะดำเนินเรื่องแบบเป็นการล้อเลียนหนังภายในหนังเก่าๆหนังคลีเช่ซึ่งบางจุดก็ทำได้ดี เพราะว่าผมต้องการว่าเขาจะสื่อว่าบางฉากอ่ะมันมีความตลกปนอยู่ด้วยคือตลกแบบล้อเลียนไม่ได้จริงจังอะไรมันก็ทำได้โอเคแต่ว่าตลกที่มันทำออกมามันไม่ตลกเลยถึงตัวละครของหม่ำจะมีหม่ำแต่ว่าหม่ำแสดงได้ดีนะผมว่าผมว่าการแสดงแกแสดงได้ดีแต่ว่าบทที่เขียนมันไม่ค่อยตลกเท่าไหร่แล้วก็เหมือนว่าปมของตัวละครมันเขาสร้างปมออกมาแต่ว่าไม่มีเวลาให้ปมมันแตกขยายมากเท่าไหร่แล้วก็พูดจุดสิ่งที่จะพูดต่อมาก็คือตัวละครของเรื่องนี้ก็คือมีตัวละครร้ายอยู่ด้วยก็คือเป็นตัวละครของทหารญี่ปุ่นที่รู้เลยว่าจุดประสงค์ที่สร้างตัวละครของเรื่อง ทหารญี่ปุ่นขึ้นมาก็เพียงเพราะว่าอยากให้มีฉากสู้ตอนจบเพราะว่านอกจากนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเหมือนจะสร้างตัวละครบอสมาแต่บอสนั้นมันก็เป็นเหมือนตัวประกอบซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าความจริงจะจะเอาตัวละครทหารญี่ปุ่นมาทำไม
โรยถ้วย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 ใส่หัว
กลางเรื่องทำไมไม่อธิบายไปต้นเรื่องหรือว่าโชว์มาต้นเรื่องเลยนี่กว่าจะมามันก็กลางเรื่องแล้วพูดถึงฉากคิวบูแอคชั่นฉากสุดท้ายมากกว่าก็คือฉากแอคชั่นที่รถไฟคือบางครั้งอ่ะเวลาเราทำ ซี จี ไอ อ่ะทำไม่ได้ทำไม่ถึงอ่ะเราก็อย่าไปทำหรืออย่าไปโฟกัสส่วนนั้นเยอะเพราะนี่คือฉากต่อสู้ที่แย่มาก ซี จี ไอ ลอยมาก ซี จี ไอ รถไฟอ่ะมันลอยมากจริงๆคือมันดูไม่สมจริงเลยอ่ะ คือเรื่องนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะโทษใครอ่ะแต่ว่าโทษทำคนทำ ซี จี ไอ ไม่ได้หรอกหรือว่าโทษ Netflix หรือว่าโทษความต้องการร่วมกับผลสุดท้ายมันดูแย่จริงๆมันดูไม่สมจริงไม่พอมันดูเหมือนลอยอ่ะแล้วก็ยิ่งฉากที่จงนั้นได้ขี่มอเตอร์ไซค์ที่กระโดดลงไปนั่นแหละคือในหัวแวบแรกอ่ะผมรู้เลยว่าเขาต้องการจะทำเหมือนทอมครูซอ่ะมันบรรยากาศมัน feel อ่ะมันให้ไปอารมณ์นั้นจริงๆแต่ว่าฉากที่มันกระโดดแล้วมันลงไปอ่ะคือในเรื่องอ่ะคือมันโชว์ว่ายังไงมันก็โดดโดดเลยรถไฟแน่นอนเพราะว่ามันคือมันข้ามกว้างไปเยอะและแต่หนังมันก็โชว์ได้ถึง ซี จี ไอ รถไฟที่แย่ๆแล้วมันก็ slow ฉากที่มันกระโดดลงไปค่อยๆ slow slow สรุปคือไม่ได้กระโดดเลยรถไฟเฉย ซึ่งนั่นก็เป็นฉากที่ตลกจริงแล้วก็ฉากคิวบูแอคชั่นสุดท้ายก็จัดได้ว่าค่อนข้างแย่ค่อนข้างน่าเบื่อนะให้อารมณ์ประมาณ The Feel The Lone Ranger ถ้าใครเคยดูมันออกมามัน feel นั้นแต่ว่า ซี จี ไอ มันไม่สมจริงแล้วก็ฉากบูไม่ได้มีอะไรมากอ่ะเพราะฉะนั้นมันอารมณ์ในส่วนร่วมมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วยิ่งมีฉากในเรื่องฉากหนึ่งก็คือฉากที่ยาดาได้ปฏิเสธดำเพราะว่าดำนั้นพยายามที่จะข่มขืนเธอซึ่งผมนึกว่าฉากนี้ผมคาดหวังว่ามันจะมีอะไรมากกว่านี้เพราะว่าเราเห็นไปตอนจบนั้นดำได้ทรยศของกลุ่มของพระเอกซึ่งไปโดยไปพาทหารญี่ปุ่นมาซุ่มยิงยาดานั้นโดนทหารญี่ปุ่นยิงใส่แขนแล้วดำก็วิ่งเข้าไปช่วยผมคิดว่าปมที่ปูมาทั้งหมดอ่ะมันมาจบแค่นี้แล้วเหรอแล้วสรุปดำไปร่วมกับเขาทำไมคือไม่อยากเห็นยาดาเจ็บแต่ตัวเองก็ไปร่วมกับทหารญี่ปุ่นเพื่อเอาทหารญี่ปุ่นมาซุ่มโจมตีมันไม่ make sense เท่าไหร่อ่ะมาพูดถึงจุดที่หนังที่แย่ที่สุดกันดีกว่าก็คือ ซี จี ไอ ของนาคอมเพราะผมเห็นฉากนี้ในโพสต์ของ Facebook มาอยู่แล้วซึ่งเห็นแว็บแรกอ่ะ
Dude! What the fuck?
มันก็แย่มากแล้วแต่ว่าเมื่อพอเห็นวิดีโอในเรื่องจริงอ่ะ
แม่งสะใจกูจริงๆ
มันแย่ไปมากกว่าเดิมอีกคือมันไม่สมจริงเลยอ่ะคือเราจะเห็นว่าเวลาหน้ามันขยับมันเหมือนถ้าเป็น deepfake ก็เป็น deepfake ที่แย่มากอ่ะเพราะว่าเราเห็นว่าในอินเทอร์เน็ตหรือพวกในพวกทำ TikTok ทำ deepfake เล่นอะไรพวกเนี้ยมันยังทำเนียนมากกว่าหนังทุนสร้างเป็นล้านๆอีกซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงตั้งใจว่าจะทำอย่างนั้นแล้วก็บวกกับสำเนียงของนาคอมคือเลยคนในเรื่องเนี้ยมันจะพูดด้วยสำเนียงภาษาใต้ใช่ไหมแต่ว่าสำเนียงภาษาใต้นะมันก็ยังพอที่จะฟังดูออกไงเหมือนเขาใช้โปรแกรมดัดเสียงของนาคอมอ่ะมันฟังดูแทบไม่ออกว่าประโยคนี้ต้องการจะพูดถึงอะไรแล้วมันก็ดูไม่เนียนมากคือประกอบกับหน้าที่มันขยับพอไปเจออย่างนั้นอ่ะมันรู้สึกว่ามันแบบผมไม่รู้ว่าทำไมเขาใส่ฉากนี้มาทำไม มันควรจะมีฉากที่คารวะมากกว่านี้อ้าวตลกฉากหนึ่งของน้าค่อมใช่ไหมก็คือคุยทั้งเรื่องอ่ะใช้โปรแกรมดัดเสียงให้เป็นของน้าค่อมใช่ไหมแต่พอถึงฉากหนึ่งอ่ะ เนี่ยฉากเนี้ยคือรู้ก็รู้ว่ามันไปตัดคลิปจากในคลิปหนึ่งใน YouTube แล้วเอามาใส่อ่ะเพราะว่าเราจะเห็นว่าโทนของเสียงเนี่ยก่อนหน้านั้นที่มันพูดอ่ะเสียงมันจะแบบเหมือนว่ามาจากเทปเดียวกันมาจากอัดเดียวกันแต่พอถึงขั้น มันจะเป็นเหมือนเทปเสียงที่มันแตกต่างกันซึ่งผมก็แบบว่าทำมาทำไมทำไมไม่ลองเอาแบบที่มันคนหน้าเหมือนมามาดีกว่าไหมหรือว่าเอามาเป็นรูปถ่ายแล้วมาเป็นแค่เสียงนาคอมก็ได้เพราะว่าถ้าเอา ซี จี ไอ มาทำหน้าแล้วทำไม่เนียนแบบนี้มันมันหมดอารมณ์อ่ะเออผมเข้าใจแหละผู้กำกับมันต้องการอยากจะคารวะนาคอมอยากจะทำเป็นเพื่อรายได้เพื่อครอบครัวแต่ผมว่าเราสามารถทำได้ดีกว่านี้ดีกว่าที่เราเอาดึงคนที่เสียมาแล้วแล้วเอา ซี จี ไอ มาทำหน้าแย่ๆใส่ถ้าจะทำก็ทำให้มันดีๆไปเลยหรือว่าควรที่จะคารวะทางอื่นมากกว่ามาทำอะไรแบบนี้ผมก็เห็นด้วยที่คนติในพวกเฟซในพวกโพสอะไรต่างๆนะเพราะว่ามันมันดูไม่ดีจริงๆอ่ะยิ่งที่ลุกขึ้นมาแล้วแบบว่ารู้ก็เลยว่าตัวเป็นคนละคน ซี จี ไอ มันไม่เข้ากับหน้าหน้ามันขยับไปมาโดยสรุปเรื่องเขาชุมทองคะนองชุมโจรเป็นหนังที่พยายามอยากจะเป็นหลายอย่างมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นอยากจะเป็นหนังตลกล้อเลียนอยากจะเป็นหนังที่จริงจังอยากจะเป็นหนังรักอยากจะเป็นหนังดราม่าแต่ว่ามันทำอะไรได้ไม่ดีสักทางเลยคือมันทำความลับก็ไม่สุดดราม่าก็ไม่สุดเนื้อเรื่องก็ไม่ดีฉากต่อสู้ก็ไม่ดีฉากตลกก็ยังไม่ตลกเลยพูดง่ายๆมันเป็นหนังที่พยายามทำทุกอย่างแต่ว่ามันทำออกมาได้ต่ำกว่ามาตรฐานทุกเรื่องและคือหนังเรื่องนี้จะบอกแล้วว่าหนังทุนสร้างของ Netflix ที่ทุนหนาๆนั้นจะทำ ซี จี ไอ ได้แย่มากกว่าหนังเรื่องขุนพันธ์ที่เข้าฉายไปในเมื่อ ห้า หก เจ็ด ปี แปด ปีก่อนเหรอซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้มั้งคือหนังไทยหลายเรื่องมันก็สามารถในยุคนี้มันก็สามารถทำ ซี จี ไอ ได้ดีแต่ทำไมเรื่องนี้มันถึงทำ ซี จี ไอ ได้แย่หรือจะบอกว่าเป็นความตั้งใจของผู้กำกับแต่มันก็ดูแย่เกินไปนะและเป็นฉากที่สำคัญของเรื่องด้วยซึ่งบอกเลยมันน่าเสียดายแทนที่ ซี จี ไอ มันน่าจะเป็นตัวชูเรื่องเหมือนเรื่องขุนพันธ์ที่ ซี จี ไอ ออกมาได้
Nice.
สวยงามทำออกมาได้เนียนตาแต่ในเรื่องเนี้ย ซี จี ไอ มันแย่จนมันกลบอารมณ์ของหนังในทุกส่วนออกไปหมดซึ่งมันก็น่าเสียดายเพราะว่าเรื่องนี้ก็ชมอย่างนึงคือ costume ในเรื่องดีมากบรรยากาศฉากบางฉากที่ถ่ายออกมามันดูสวยมากจริงๆแต่ว่าเมื่อพอถึง dialogue หนังมันค่อนข้างน่าเบื่อโดยรวมแล้วผมให้คะแนนประมาณสามเต็มสิบแล้วกันเพราะว่าผมก็สนับสนุนหนังไทยแหละผมอยากให้หนังไทยมันเติบโตแต่ว่าโดยรวมแล้วผมรู้ว่าว่าหม่ำจกมกเป็นคอหนังตัวจริงแกชอบหนังภาพยนตร์มากแต่ผมว่าเรื่องนี้มันมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วก็บวกกับเรื่อง ซี จี ไอ ของนาคอมที่ทำออกมาได้ค่อนข้างแย่แหละแต่นี่เป็นความคิดส่วนตัวของผมมากขนาดนั้นเพราะว่าบางคนบางคนอะเรื่องตลกอะมันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลมันเป็นเรื่องของคนแต่ละคนคือบางคนแต่ละคนอาจจะมองเรื่องนี้ตลกอาจจะมองเรื่องนี้ไม่ตลกมันแล้วแต่คนแต่สำหรับผมผมมองไม่เรื่องนี้ไม่ตลกเลยก็ติอย่างสุดท้ายก็คือ ซี จี ไอ เรื่องเนี้ยถ้าให้เปรียบเหมือนเรื่องเนี้ยมันออกแนว feel ประมาณ Spy Kids เลยแต่ว่า Spy Kids อ่ะมันเน้นความเป็นอันนี้อยู่แล้วมันเลยดูไม่สมจริงแต่เรื่องนี้มันอยากจะขายทั้งความสมจริงอยากจะขายทั้งความไม่สมจริงมันเลยออกมาไม่ work แค่นี้แหละบ๊ายบาย